ผมแต่ยังไงก็ยังอยู่ครับ โอ้ได้ยินเสียงกระตึกกระตึกอยู่นะไม่รู้ปลาเลยว้าว โอ้โคตรใหญ่เลยปลานิลครับ เนี่ยรื้ออยู่แล้วครับผมรื้อขอบตลิ่งนะครับ มาดู ไม่โอ้โห ได้ปลาบูตัวเดียวครับ ได้แค่ปลาบูตัวเดียว นะครับผมเนี่ย ปิดจ็อบครับผมอันที่สอง ไซส์ขนาดแขนครับผมปลาบูตัวเดียวครับ เรียบร้อยครับ หายแล้วครับ เอา ยังอยู่ครับแต่ว่า หลุดครับ เกลี้ยงครับอ๋อ มีอะไรปลานิลอยู่ตัวครับผม ได้ปลานิลอยู่ตัวหนึ่ง สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับหลังจากที่หลายวันนะครับไม่ได้มาดูไซนะครับโดนไปขโมยไป อ่า น่าจะมีบ้างนะครับที่โดนขโมยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ลูกนะครับอันนี้ดูไม่เห็นไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับเห็นรอยมีการอ่า ถางหญ้าอะไรนะครับตรงนั้นที่ผมดักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่า มีหรือเปล่านะครับตรงโน้นนะครับมันก่อนนะโดนขโมยไปครับ ตรงใต้โคนไม้นะครับที่ได้ที่รอบนั้นที่ว่าหมานได้ปลาดุกปลานิลปลาช่อนแล้วก็ปลากดนะครับปรากฏว่าอีกวันต่อมาครับหายครับผมนะครับ พวกนี้ไม่มีปัญญาที่จะหากินครับ ลำบากครับพวกนี้เกิดมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านโน้นครับผมว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าลุ้นปลานะครับลุ้นว่าไซยังอยู่หรือเปล่าครับติดตามครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะรื้อขึ้นนะครับคงอีกหลายวันครับผมเพราะว่าช่วงนี้ คนที่หากินเยอะครับหากินไม่เท่าไหร่ขโมยของคนอื่นด้วยนะครับ ขโมยปลาไม่เท่าไหร่ขโมยทั้งไซทั้งปลานี่นะครับ มันยิ่งกว่านะครับ คนหาปลานะครับคนพวกนี้นะครับอ่า ยังไงอ่ะ เกิดมาก็ น่าจะไม่ได้พกสมองมาแล้วครับหากินคนอื่นนะครับ ไม่ได้หาวิธีของตัวเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผมนะครับทางด้านโน้น ไม่รู้ว่าไซยังอยู่ไหมนะครับ หลายวันแล้วครับ โอ้โหดูนะครับถึงปากแล้วครับ โอ้แม่เจ้าโอ้ยังอยู่ครับผม ยังอยู่แต่มันจะรื้อดูแล้วครับ โอเคครับผมแต่ยังไงก็ยังอยู่ครับ โอ้ได้ยินเสียงกระตึกกระตึกอยู่นะไม่รู้ปลาเลยว้าว โอ้โคตรใหญ่เลยปลานิลครับ เนี่ยสดๆครับผมโหคายขนาดสิบสองเซนครับ ตัวใหญ่ครับหมานครับผมหมาน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปทางด้านโน้นครับผมตรงนี้น้ำลึกเกินครับ โอ้ โอ้แม่เจ้าหมานครับหมาน ยังได้อยู่นะครับ หลายวันขนาดนี้ไม่น่าจะติดตัวเดียวนะ เหลือเชื่อ บางทีก็มีการขโมยครับเพราะว่า ขโมยดู อ่า แล้วก็เอาใส่ไว้นะครับก็ยังดีครับผมดีกว่าขโมยทั้งปลาทั้งไซนะครับ นะครับ สมัยนี้ การหากินครับผมเนี่ยแน่นอนเลยครับครับเพราะของผมนะครับหลักการก็คือจะมัดไว้สองทบนะครับอันนี้คือเห็นไหมครับ เหลือแค่ทบเดียวครับผม แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโดนขโมยแน่อย่างนี้ โดนขโมยกินดูปลานะครับ คนขโมยเยอะครับผมหากินกัน ของคนอื่นด้วยนะของเองตัวเองทำมาหากินไม่เป็นนะ ผมว่าทุกคนก็เจอนะครับคนที่หากินนะครับแล้วก็ โดนขโมยนะครับ อันนี้สาเหตุที่ว่าเก็บไซรอบนี้ก็คือเพราะว่าโดนขโมยไปหลายลูกแล้วนะครับ ไซนะครับ โอเค โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้ แม่เจ้า อุ้ย แทง เนี่ยดูว่า ไซส์ขนาดสิบสองเซนครับผม ใหญ่อยู่ครับ อืมเรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มจัดไป เช้านี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำหม่ำครับ ทำจมนะครับหม่ำทำไว้คร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็โดนรื้อครับผมนะครับมันมีพวกมาหากินนะครับแล้วก็รื้อของผมหมด หากินนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ผมพยายามคือหากินนะครับไม่ขโมยของคนอื่นนะครับ ดูว่าหอยเชอรี่ก็เยอะ ไม่ขโมยของคนอื่นนะครับไม่เห็นเราก็เออไม่ใส่ใจนะครับเพราะรู้ว่าเขาก็ ต้องการที่จะทำมาหากินเหมือนเรานะครับที่ไหนได้ครับ มันมีแบบ พวกที่ไม่มีศีลธรรมนะครับนี่ ต้องทำความสะอาดเดี๋ยวไปดูอันถัดนี้นะ อันที่สามครับผม ว่ามันยังอยู่ไหมนะครับ เห็นมีการรื้อนะครับผม โอ้ยังอยู่ครับ ยังอยู่ยังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหมนะ ไม่กระตึกกระตักเลยฮะ ดูเหมือน รอยรื้อเหมือนกันครับผม รื้อดูนะครับเพราะว่ามัน วันก่อนผมเห็นพวกที่มาหา หอยนะครับ การหาหอยมันต้องรื้ออยู่แล้วครับผมรื้อขอบตลิ่งนะครับ มาดู ไม่โอ้โห ได้ปลาบู่ตัวเดียวครับ ได้แค่ปลาบู่ตัวเดียว นะครับผมเนี่ย ปิดจ็อบครับผมอันที่สอง ไซส์ขนาดแขนครับผมปลาบู่ตัวเดียวครับผม ถือว่ายังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยดักใหม่ครับผม ช่วงนี้คนหากินเยอะ ขโมยเยอะ ใส่ ดักไว้หกเจ็ดอันตอนนี้ก็เหลือ น่าจะสามอันแล้วมั้งคิดว่านะ นี่ครับ ไซส์ขนาดแขนครับผม แต้มที่สองอันที่สอง อันละตัว อย่างดีครับผมที่ยังมีให้กินอยู่ไซส์ยังไม่หายนะครับ แต่เรื่องโดนดูนะครับโดนแน่นอนครับผมเพราะมันมีพวกที่หาหอยนะครับ มารื้อนะครับ ขนาดวันก่อนผมบอกว่าไซผมอยู่ตรงนั้นนะเขาบอกว่าไม่เห็นครับผมนะครับ ไม่เห็นนะครับ พอรื้อรื้ออ๋อเจอครับผมพอหลังจากนั้นก็มาอีกครับ มาหาที่เดิมครับผมที่ไซผมนะครับ ผมก็ไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่าโตโตกันแล้วครับ การหากินเหมือนกันครับผม น่าจะเข้าใจกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปครับผม ไม่รู้ว่า จะยังอยู่หรือเปล่านะครับอันที่สามนะครับวันนี้เก็บขึ้นครับผม ไม่ดักต่อครับเพราะว่ายิ่งดักต่อยิ่งหายครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูอันโน้น เดี๋ยวไปดูอันโน้นครับผม มันอยู่ใกล้ร้านขายของนะครับเราต้องเงียบๆครับผม ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมนะครับ นี่นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ อ่า เรียบร้อยครับ หายแล้วครับ เอา ยังอยู่ครับแต่ว่า หลุดครับ เกลี้ยงครับเอา มีอะไรปลานิลอยู่ตัวครับผม ได้ปลานิลอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นไซพับของเซียนนนท์ครับผม นี่นะครับ ขนาดกายเก้าเซนครับผมอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายตรงโน้นครับผม อันนี้นะครับที่ผมบอกว่าวันก่อนที่เขามารื้อนะครับ รื้อใส่ผมนะครับ แล้วน่าจะปิดปากทางเข้านะครับ ก็เลยทำให้ได้แค่ปลาตัวเดียวครับผม ดูยอดผักบุ้งสิครับ อวบๆทั้งนั้นครับผมดูว่า โอ้ยเนี่ย ก็โดนรื้อเหมือนกันครับผม ไม่ได้อะไรเหมือนกันครับ โดนรื้อครับ พวกหากินเอ้ย เราไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่เบียดเบียน คนอื่นมาเบียดเบียนเรานะครับ เนี่ย ได้แต่หอยครับผม เพราะว่า เขาน่าจะดึงรื้อแล้วครับแล้วก็ทีนี้มันก็ปิดปากทางเข้านะครับปากทางเข้าหลุดหลุดนะครับเพราะว่าใส่พับนะครับมันเป็นการใช้ไม้หลักสองอันนะครับ ประกบนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อันนี้เป็นการหากินแบบบ้านๆนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆแล้วก็วิธีการดักปลานะครับหาผึ้งนะครับดักผึ้งเลี้ยงผึ้งนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม เนี่ย หมดครับ ไม่มีเลย นะครับ โอเคครับผมคลิปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูปลาครับผมนะวันนี้ก็แค่ได้แค่ สามแต้มครับผมนะครับสามแต้มแค่นั้น นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ นี่ครับ ใส่ทั้งหมดเจ็ดอันนะครับ เหลือแค่นี้ครับผม ใส่โครงสอง ใส่พับสองครับผม โดนขโมยไปสามครับ ต้องเก็บกลับครับผม ปลาที่ได้ ปลานิล ตัวใหญ่นะครับ ขนาดสิบสองเซนแล้วก็ปลาบูขนาดแขนครับ แล้วก็ปลานิลไซส์ขนาดเก้าเซนหนึ่งตัวครับผม ถือว่าได้พอได้กินครับผมมื้อนี้นะครับ โอเคครับ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ มีทั้งเพจ นะครับวิถีคนหากินแบบบ้านๆแล้วก็ TikTok นะครับ YouTube นะครับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ผึ้งก็กำลังย้ายเข้ามาเยอะเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ